โอเยสวัสดีทุกท่านที่พบกับผม Garister โอ้ย ช่วงนี้เป็นหวัดโอเค อยู่กับผม Garister GAME นะครับที่มีชื่อว่า เอ่ออะไรนะ เดี๋ยว ไม่บอกเออใช่ใช่เฮ้ยรีบต่อดิ โอเค ซึ่ง ขอโทษด้วยที่หายไปนานแสนนานเลยพอดีคอมมันแม่งโคตรมีปัญหาไอ้สัส แล้วแม่งอือหือ กูนี่ทำอะไรไม่ได้เลยต้องส่ง อ่าอะไรนะต้องส่งที่ อ่าที่ซ่อมอ่ะเออที่ซ่อมขอเรียกว่าร้านเลยนะร้านซ่อมอ่ะร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ โอเค เรียกกูเข้าฝั่งนี้โอเคโอ้ทำไมกูไม่ได้โอ้ my god โอเคซึ่งก็หายไปแสนนานกันเลยทีเดียวแล้วมึงเน็ตกูโคตรโคตรดูดใช่ไหม โอ้ what the fuck ยาว man โอ้โอ้โอ้ fuck ยาว fuck ยาวโอ้โอ้ โถ fuck ยาวโถ fuck ยาว เอาเฮ้ยดาบ ดาบ โอ้ my god ดาบตูไปแล้ว มึงต่อคือข้างบนใช่ไหม เยี่ยม ไปทางนี้ดีกว่า Oh my god Oh my goodness โดนตีแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นหวัดอันอยู่ด้วย แถมเน็ตมันก็ป่วย What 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 the Help me please Help me please Oh my god โอ้เพื่อนมันเป็นเพื่อนแล้วเหรอ Oh my god เราจะไปถึงที่นี่ไง Oh my god กูสติแตกแล้วแย่โอ้ย I hate her กูสติแตกแล้วจังหวะนี้โอ้โห อ้าวไอ้เชี่ย Oh my god นี่มันเข้ามาสามคนแล้วนะเนี่ยแล้วเหลือหนึ่งคนแล้วกูไม่ตายกันเหรอ กูไม่ตายกันเหรอชิบหายเลยฮะ เกิดเรื่องเลวร้ายขนาดนี้กูจะตายทำได้ไงโอ้ย โอ้ my goodness นี่คลิปมันยังไม่ได้ถ่ายได้สัก ห้านาทียังไม่ได้เลย เออหรือว่าถึงแล้ววะเออช่างมัน โอ้ย my god เราจะทำไงดีโอ้ my god โอ้ my god โอ้เราทำไงดีเราทำไงดี มึงมึงโคตรออกไปดีเอีย โอ้ยชิบเอาไอ้เหี้ยชิบกายกูออกไม่ได้ Help me please Help me Help me มึงออกออกมาก่อน ช่วยกูก่อน Oh my god นี่มันจะเลวร้ายมากเลย ไม่เอาแต่ยืนนี่สิเขาไม่ไม่กำลังโดนกระตืบตายแล้วนะ Oh my god ข้างบนไม่กระโดดตกตายแล้วโอ้ my god แล้วกูจะไปยังไง โอ้ my god เขาตามกูจะมึงมาเพื่อนกูเลยนะ อ้าวสัตว์ช้าดิ กูชายดูกูกูชายเอาเว้ยชายชายชายผู้ชายกูคือผู้ชาย โอ้ my god ทำไมทุกคนกูเป็นหญิงด้วยโอ้ my god ผู้ชายเด้อชายชายจำไว้แล้วกูกูคือผู้ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่น้ำสำคัญร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเคเรามาเข้าประเด็นเถอะมึงช่วยกูก่อน โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้ my god เขียนไงวะ โอ้ my god แบบนี้แล้วกัน โอ้ my god โอ้ล็อบบี้ กูไปละ บายบาย โอเคเราเราจะมาเข้าประเด็นอีกทีนึงนะเราจะไปเล่น Bedwars โอเค โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าไม่ หาไม่ได้อ่ะเออ เฮ้ยอันอันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี ก็จะหาห้องได้นะมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากเพราะว่าโรงเรียนก็ปิดไง ปิดตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้วนั่งคนก็ บางโรงเรียนก็ไม่ปิดเนอะ โรงเรียนกูปิดตั้งอาทิตย์หนึ่งโรงเรียนของผมอะ ปิดอาทิตย์หนึ่งแล้ว โรงเรียนอื่นก็ไม่ปิดแล้วอ่า คนก็ไม่เข้ามาในเนี้ยมีอยู่ไม่ถึงสองร้อยคน แล้วกูจะไปยังไง อันนี้กูไม่เอาละกูมานี่แทน มาดันโซนิกกัน เฮ้ยชอบสีนี้ ขออยู่สีนี้ได้ปะ เฮ้ยกูเปลี่ยนใจละ <laughs> กูเปลี่ยนใจละ ไม่มีใครอยู่ที่ไม่ เลนมันพังหมดแล้วเอ้ยพันหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่ทีมสีน้ำเงินเลยกูเปลี่ยนใจละ เอ้ยผู้หญิงผู้ชาย มาเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงจะยอมใช่ อืมมีผู้หญิงบ้างไหม ผู้หญิงผู้หญิง โอ้ my god ผู้หญิง โอ้ โอ้โอ้มีผู้หญิงไหม เดี๋ยวนะ สามหกโอ้ย <laughs> สามต่อหกโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยว กูอยู่ทีมนี้แม่ง ตึกช่วยกูก่อน โอเคห้าต่อหกฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่อืมสูสีกันถือว่าสูสีกันโอเค โอเค โอเคเราจะต่อไปกันก่อนเลยนะครับโอเค วู้ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยเพราะว่าข้างบ้านแม่งอ่าเขากำลังอ่าร้องเพลงคาราโอเกะแล้วก็กินไก่คาราโอเกะไปด้วยอย่างเมามันนะ อ่าซึ่งก็แม่งโคตรกลัวประสาทตัวเลยนะครับเพราะว่า อย่างเงี้ยแบบ ดูอะไรอยู่อะแบบแบบว่าอ่า ยังไงดีอะแบบอยากอยู่เงียบๆอะแล้วไม่ โดราเอมองอะไรแบบเนี้ยกูก็รำคาญใช่ปะเออแบบนั้นเลย <laughs> What the fuck โอเค ต่อไปต่อไป เอาให้กูเยอะเอามา อืมไปถึงแน่โซโลนายคือโซโลชิโบ ไปเลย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 เอาของให้กูบ้างก็ดี เฮ้ยจุบหาย เฮ้ยเฮ้ยจุบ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  เฮ้ยจุบจุบ คาถาร้อยเล่มโอ้ my god โซโลแม่ง วิ่งกระจุยไปเลยเมื่อกี้ สตีฟคุงออกไปซะ สตีฟคุงโอ้ my god โอเค ประมาณนี้ก็ดีประมาณนี้ก็ดีโอเคไปได้ ฮัลโหลสวัสดีชาวไทยทั่วโลก พบกับผม Garister ไอ้ฟ้า ควาย เฮ้ยเอ้ยเอามาเอาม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 า เยี่ยม เยี่ยม โอเคเราจะไปทำการอ่า ปกปิดอ่าเราเราอ่าเอฟโอ้ไม่ต้องละ นี่เอ้ยยังไม่พอยังไม่พอมันต้องคุ้มกันให้แน่นหนา ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลย ใช่ไหมโซโล เอ๊ะ เฮียทำไมโซโลอยู่แบบนี้วะ โซโลมึงเป็นอะไรโอ้ไม่โซโล ตาข้างลมบอดเหรอ โอ้ my god กูได้ของมาแล้วเยี่ยมเลย ของกูเอ๊ะออกไป เนี่ยเมื่อกี้ใครถาม ฉันเหรอชื่อเอ่อมาคุไม่ใช่ละ อ่า อ่าโกเชอร์มอสโอเค ท่านี้ก็น่าจะพอละ <laughs> โอเคเท่านี้ก็ได้จะพอละ กูบอกว่าคุณชาย แต่แบบวันนี้แม่งมีแต่คนทักกูว่าชายหรือว่าผู้หญิงโอ้ my god มึงเห็นกูเป็นอะไรนะกูเป็นผู้ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ยนำคันร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ย ฉันจะช่วยนายเองโอ้ my god โอ้ my god ไอ้นี่ไงฆ่ากูเมื่อกี้อะ โอ้โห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  โอ้ โอ้โอ้ my legit โอ้ ไม่สนใจละมึงเปล่าก็ได้วะวันพันแมนไงรู้จักไหม หมัดเดียวจอดอะแต่ของผมอะต้องหนึ่งร้อยครั้ง เออเออ โอ้ my god หลบแบบดิจิตอลมันไงอะไรยิงกูไม่โดนไง โอ้ ทหารบุกได้ ใครก็ได้เป็นโล่ผมหน่อยโอ้ my god หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลกูกลับเอาโอ้ยโอ้ย โย่ อืมยิงมายิงมาเลยยิงมาเลยโย่ double kill โอ้โหขอของหน่อยจ้าขอของหน่อยจ้า โอ้โหโอ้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 กูใส่กล่องแป๊บ เฮ้ยไม่ต้องดีกว่าเปลืองของ โย สีเพชรโย มา ยิงมาเลยจ้า อุ้ยอุ้ยขอหลบด้วย เฮ้ยกูจะตายแล้วเดียวโอ้ my god เอ้ยมึงอยากขังกูนะเว้ย Hello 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 โอ้ my god มึงหลบไปดิ กูขอหน่อย โอ้ยอย่าเห็นแก่ตัวสิเพื่อน เอามึงช่วยกันนะเอาเหี้ย มึงทำแบบนี้เยอะ เออว่ะ เหี้ยแม่งอือหือคิดว่าขังตัวเองไว้เลยเนอะ โย สีเพนโย เจาวดิโอจิดาบะเออ ทำไงดีวะทำไงดีวะ โอ้ my god ผัดกะเพราพิเศษบวกไข่ดาวด้วยนะ โซโล่เป็นโล่ฉันหน่อย เย่ โซโล่ไม่วาร์ปได้ โอ้ my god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  ชิบกาเลย แล้วก็จะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ my god โอเค พี่กายพี่กายครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านหรือไงเฮ้ยสลงออกไปดิ มึงออกไปดิเออ นี่สิเยี่ยม โซโลแม่งไม่มีดาบอ่ะ หืมจะระบุไปได้เนี่ย ไอ้สัสกูจะไป ฮัลโหลอุ้ย ไปไม่ได้ละ มาวิ่งมาเวะมาวิ่งมาเวะ อ๋อโอ้ยหืม สวัสดีจ้าอุ้ยโอ้ยโอ้ยจุบจุบหืม เริ่มที่จะหัวร้อนเลยนะ หัวจะร้อนเลยนะ โอ้ยเฮ้ยจะบุดเอาไว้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  โอ้ย เยี่ยมันตัดทางทำไมจะตัดทางทำไม อืมฉันจะโชว์เทปไปดูนะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหมา ข้าพเจ้าเหนือแสง ชวบ <laughs> มาโชว์ไงมาโชว์ไง โอเคไปต่อไปต่อ ชวบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ my god ไปเลย อุ้ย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 ยังการนรกอะ โอ้ my god ทำได้คือต้องทำให้มันตก เดี๋ยวนี้ โอ้ยทำไมไม่เออนั่นแหละตกไปซะไอ้หนู บุกแม่งเลยบุกแม่งเลยบุกแม่งเลยเบ๊บเบยอุ้ยอุ้ยเราไปดิจิตอลอุ้ยอุ้ยเราไปดิจิตอลอุ้ยอุ้ยเราไปดิจิตอลอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ๊ะ ตามันโคตรอนาถมาก อุ้ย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 ไม่กดอุ้ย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  อุ้ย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 ไม่กดอุ้ยไม่กดอุ้ยไม่กดมันระเบิดไปแล้วอุ้ยอุ้ยยิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดนโอ้โว้ โอ้โมพลัดอ๋อหลบมาได้อย่างปลอดภัย ฮัลโหล กูไปละ อึเจ้าอึเจ้าอึเจ้าโอ้ชิบหายแล้วเนี่ยโอ้ย อุเจ้า อืม การเล่น Bedwars ที่ดีมันต้องมี pickaxe นะฮะโอเคโปรดจะจำไว้ มันต้องมี pickaxe นะ การเล่น Bedwars ที่ดีอ่ะ นั่นไง อย่ายิงกูเลยอย่ายิงกูเลย โอ้ my god อย่ายิงกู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  เฮ้ยสวัสดี อือหือ ธนูในแม่งปักอ่าเป็นสามร้อยหกสิบองศาธนูสามร้อยหกสิบองศานะฮะ จังหวะนี้ อืมการเล่น Bedwars ที่ดีนี่ต้องกด เอฟ ห้า นะฮะ เพื่อไปอย่าง Ultimate Dragon แหละ หลบแบบดิจิตอลไซคอมอนดิจิมอน อือหือไปได้เลยจังหวะนี้ อ้าวไอ้สัส โอ้ยมึงจะทรมานไปถึงไหน อืมกูเข้าไปด้วย ชิบหายเลยมันจะมาแล้ว ทุกคนมันก็จะมาโอ้ my god โอ้กลับเป็นเดิมดีกว่า โอ้ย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 พวกมึงพวกมึงโอ้ยโอ้ยทำแบบนี้ไม่ก็ดีบ้างนะเดี๋ยวพวกมันก็มาแล้วโอ้ my god ว่าทำแบบนี้ไว้ก็ดีบ้างนะเดี๋ยวมันจะมา เราก็ได้อือหือ โอเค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  โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยไอ้ หืม ฮัลโหล อืมเดี๋ยวจะ เฮ้ยยิงมาดิยิงมาดิเย่ โอ้ยร้อนไอ้ชิบหายกูร้อนโอ้ย เย่เย่ยิงมาดิยิงมันดิยิงมันดิเย่เย่ เย่เย่ เย่เย่ เย่เย่เย่ ยิงมาดิแม่งกูเต้นเลยละ โอ้ my god มันบุกมาแล้วมึงหล่นไปมึงหล่นไปโอ้ my god สู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ อือหือ สู้ไตสู้ไตสู้ไตไงล่ะโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยชิบหายมันก็จะมาโอ้ โอ้กูจะตายแล้ว โอ้ชิบหายโอ้ โอ้ โอ้มันมาแล้ว โอ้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 กูร้อนโอ้ยโอ้ยขอร้องขอร้องให้กูขึ้นไปก่อนเถอะให้กูขึ้นไปหน่อย โอ้ย โอ้ยให้ผมขึ้นไปหน่อยดีไหม ฮะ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 อืมอืมอืมมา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 โอเค กูบินละไอ้สัส ทางนี้โอเค Here we go. What up? What up? อือหือเฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วขอร้อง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 โอเคกูขอบคุณ โอ้ my god แดดนี่กูจะ เยอะ Hello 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 my friend โอเคก็ขอจบคลิปไปกันดีกว่าอย่าลืมกด subscribe กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็แชร์นะโอเคฮะเราจะมาถ่ายคู่กับ เอ่อรถอะไรเนี่ย รถทหารนะโอเคเดี๋ยวทางนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้นี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาทางนี้ทางนี้ โอ้ ก็ขอจบคลิปไปแล้วกับธนูอับกับ โอ้ยอย่ามาบังดิ กับเอ่อผมเนี่ยก็ผู้หล่อเหลาในจินตนาการที่สาวๆชื่นชอบนะ โอเค ไปละสวัสดีฮะโอเค